สวัสดีครับพี่น้องชาว Garpor Variety ครับคลิปชี้เป้ารถเก่าคลิปนี้ครับเรามีรถตู้ครับเป็นสายแคมปิ้งนะใครที่ชอบเดินทางอยากได้รถตู้ไว้ออกทริปท่องเที่ยวก็ลองดูคันนี้ครับคันนี้รายละเอียดเครื่องยนต์นี่เป็นตัว ดีเซลครับ 2L 2,500 cc ครับ เป็นโตโยต้าหัวจรวดครับ LH112 นะเกียร์ก็เป็นเกียร์ธรรมดาครับพวงมาลัย power รถคันนี้เป็นรถปี 1995 ครับนะ ระบบแอร์นี่เย็นทั้งหน้าหลังครับใช้งานได้ปกติ ของตกแต่งนี่พร้อมแคมปิ้งครับผมในราคาทุกอย่างนี่เอื้อมถึงนะคันนี้ผู้ขายตั้งราคาไว้ที่ 149,000 บาทเท่านั้นนะครับใครสนใจก็สามารถไปดูตัวจริง กันได้ครับนะสามารถติดต่อเจ้าของรถได้ผ่านลิงก์ Facebook ด้านล่างคลิปครับมีเบอร์โทรไว้ให้เรียบร้อย ถูกใจยังไงก็แนะนำให้ไปดูจริงกันด้วยครับลอง test ดูเพื่อความสบายใจก่อนตัดสินใจจ่ายเงินครับ คันนี้ภายในถือว่าแต่งมาเยอะอยู่พอสมควรนะมีที่นอนมีเตียงมีตู้อะไรเรียบร้อยเลยนะสายแคมปิ้งก็ตามหาแนวนี้อยู่อยากจะได้ไปใช้งานเลยแบบไม่ต้องทำก็ลองดูแล้วกันนะเผื่อจะถูกใจนะ โอเคแล้วคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับฝากกดติดตามไว้ด้วยครับมีรถใหม่ๆท่านจะได้ไม่พลาดผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ